อ่ะ แม่ให้ ขอบคุณค่ะด้วย ไม่ใช่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ อุ้ย นาน แล้วลูกไปเอาแตงตาลูกอย่างเราอัญชัน ไหนแม่ดูล้อ โอ้ แม่เป่าแม่เป่า พ่วงพ่วงหายแล้ว โอ้ โอ้ นี่เหรอ โอ้ นี่เหรอ <laughs> อันนี้น่ะแบบต้องเล่นแล้วนี่มันเป็นไม้กวาด เอาเอาเจเจเจเอาเอาเอาใส่นะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยสิ ขอบคุณค่ะ เอา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาไหนล่ะ ขอบคุณค่ะ ฮะ ไม่ขอบคุณค่ะเลยเหรอ ไม่ขอบคุณค่ะเลยเหรอ อาจารย์ หายยัง หายยัง เย่